ท่องสัพเพ เสร็จแล้วอธิษฐานอย่างไร จริงๆ แล้วแต่ละบุคคลสามารถอธิษฐานตามความชอบและเจตนาเราได้เลย แต่มีคำสอนหนึ่งที่นึกถึง เป็นคำอธิษฐานที่พี่เกตหรือแม่พริก ลูกศิษย์ของหลวงตาม้า ซึ่งใช้คำอธิษฐานได้ครอบคลุมและมีประโยชน์มากๆ คำอธิษฐานเมื่อสัพเพเสร็จแล้ว ลูกขอยกรูปนามให้หลวงปู่ดู่เป็นผู้ดูแลทุกเรื่องราวในชีวิต แล้วใช้รูปนามของลูกเป็นเครื่องผ่านกำลังของหลวงปู่ดู่ตลอดทั้งวัน ที่มีอารมณ์อยู่กับคลื่นบุญ ทุกครั้งที่นึกถึงหลวงปู่ดู่และสวดจักรพรรดิให้บุญแผ่ออกไปอัตโนมัติ ครอบวิมาน ปรับภพภูมิ ส่งดวงวิญญาณ ใครที่เห็นลูกหรือใครคิดถึงลูก ก็ขอให้เขาโชคดีสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐาน ให้รูปนามของลูกเรืองรองด้วยแสงของจักรพรรดิขอให้หลวงปู่ดู่เสกให้พรกับทุกคนที่เห็นรูปนามของลูกให้เกิดความโชคดี เพียงหนึ่งการให้ช่วยเปลี่ยนหัวใจให้พบทางธรรม ร่วมสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะให้ถึงหัวใจคนไทย ขอกายของลูกจงเป็นที่รักของผู้ที่พบเห็น ขอใจของลูกจงเป็นทิพย์รับรู้ทุกอย่างที่เข้ามากระทบทาง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ตามสภาพความเป็นจริง รู้เห็นอดีต ปัจจุบันไปอนาคต เพื่อเป็นประโยชน์ในการแผ่บุญ มีใจเปี่ยมรัก ละมุน ละไม ละเมียด อยู่ในคลื่นกระแสของหลวงปู่ดู่และหลวงตาม้า เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการแผ่บุญอย่างไม่มีประมาณ ขอวาจาของลูกจงศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ขอฝากกระแสความดีของตัวลูก เชื่อมเป็นสายใยเดียวกันกับพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต ใครก็ตามที่เป็นบริวารของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ที่ลูกกำลังนอบน้อมเชื่อมบุญอยู่นี้ ขอให้เขากลับมาช่วยเหลือ เกื้อกูล สนับสนุนชีวิตของลูกให้คล่องตัวในภพนี้ ชาตินี้ ทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับแม่พริก กับคำอธิษฐานที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สวดจักรพรรดิด้วยครับ สาธุ